ตัวนี้เรียกว่าพัดลมโคจรของฮาตารินะครับผมใช้สำหรับติดตั้งภายในอาคารนะครับผม อุปกรณ์ที่มีมาก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวใบพัดนะครับแล้วก็ที่ยึดติดนี้จะเป็นตะแกรงหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฝาครอบล็อกตัวใบพัดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตะแกรงหน้านะครับ การประกอบก่อนนะครับ เราจะใส่ใบพัดนะครับดูสลักตรงนี้นะครับแล้วก็ดูรอยสลักตรงนี้นะครับต้องให้ตรงกันนะครับตอนใส่ แล้วก็ต้องใส่ลงร่องสลักนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการใส่ตัวล็อกนะครับ ตัวนี้จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้นเราจะใส่ฝาครอบนะครับผม แล้วก็เมื่อใส่ลงล็อกแล้วเราก็ใส่สลักตรงนี้นะครับเนี่ยบีบเข้าไปนะครับ ตัวพัดลมนะครับเราจะติด ที่ผนังนะครับโดยใช้แป้นตัวนี้นะครับยึดติดก่อนนะครับแป้นตัวนี้จะยึดติดกับผนังหรือว่าฝ้านะครับจากนั้นสวมเข้าไปแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะครับจะมีที่ยื่นออกมา เราใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลายตัวนี้ออกมานะครับ คลายออกมานะครับผม แล้วก็ดันไปสุดนะครับจากนั้นใส่กลับเข้าไปนะครับ นี่ครับผมแล้วก็หมุนแน่นๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นสปีดพัดลมนะครับผมเมื่อเราทำการติดตั้งกับผนังเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าฝ้านะครับตัวนี้จะเป็นเพดานติดเพดานหรือว่าผนังหรือว่าฝ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสปีดพัดลมนะครับผม สปีดพัดลมจะมีสายอยู่สองเส้นนะครับ จะเขียนว่าลายก็คือสายลายที่มาจากแหล่งจ่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ลายที่มาจากแหล่งจ่ายเราจะใส่ไว้ที่เขียนว่าลายนะครับ สายจะเข้าด้านบนตรงนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ สายลายตัวนี้ เราจะต่อสายมานะครับ จะเเป็นสายเอฟตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้จะเป็นสายลายเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเข้ามา ตัวสปีดพัดลมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สายนิวตันจะต่อกับสายเส้นนะครับ ตัวนี้จะต่อผ่าน โดยตรงนะครับ โดยไม่ผ่านตัวสปีดพัดลมนะครับผมที่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ ที่ตัวสปีดพัดลมระบบก็คือ จะเป็นวงจร ไฟมาจากแหล่งจ่ายนะครับ จะเข้าสปีดพัดลม และก็ออกจากสปีดพัดลมมาเข้าตัวพัดลมนะครับ แล้วก็นิวตันนิวตันตัวนี้นะครับ นิวตันก็คือจะวิ่งตรงมาเข้าตัวพัดลมเลยนะครับผม หลักการทำงานของพัดลมแบบนี้นะครับผม จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ